สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแพนพามาชม ต้นไม้ที่บ้านนะคะ ก็คือฝนตกแล้ว รู้สึกสดชื่นเลยนะคะ ตื่นมานี่ค่ะทุกคน จะพามาดู ร้านต้นไม้แห่ง ความฝันเรานั่นเอง สักวันหนึ่งต้องเป็นจริงนะคะทุกคน อันนี้คือเราปลูกไว้ที่บ้านก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะสร้างเป็นร้านต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดทำสวยๆ แต่ตอนนี้คือ เราก็เอาไว้ที่บ้านก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นร้านต้นไม้ แต่ก็ ถ้าใครสนใจต้นไหนก็ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นแรกเลย อันนี้คือลิ้นมังกรนะคะ แล้วก็ปลูกไว้ฟอกอากาศนะคะ ทุกคน อันนี้จะปลูกรวมเลยค่ะ จะมีงาช้างด้วยนะคะนี่ ลิ้นมังกรงาช้าง แล้วก็ ลิ้นมังกรขอบขอบทองนะคะ ลิ้นมังกร หยก เป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีนะคะทุกคน แล้วก็ทนแดดทนแล้งดีค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ชื่อว่า ซานาดูนนะคะ ซานาดูนเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเหมือนกัน ต้นนี้ก็จะมีราคาอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนที่เราซื้อมาก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะทุกคนต้นนี้ เป็นต้นไม้ที่ให้ความหมายดีนะคะ ก็คือ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ อายุยืนนะคะ เราสามารถปลูกเสริมได้นะคะทุกคน อันนี้ต้นใบเตยนะคะ คุณครูแม่แต้มให้มา อืม อันนี้ใบไหม้อีกแล้ว ต้องเอาเข้าร่มแล้วนะคะทุกคน ใบไหม้อีกแล้วค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีมีทรัพย์นะคะทุกคน แล้วก็ต้นวาสนานะคะ พญานาคราชกำลังจะเลื้อยนะคะทุกคน เออ อันนี้เดหลีด่าง วันเมื่อวานเราว่าจะไปส่งให้แฟนคลับทุกคนประจำช่องนะที่ขอมา เนื่องด้วยเราไปธุระ ไปทำบุญแล้วก็ลืมว่าเป็นวันวิสาขบูชาวันสำคัญนะคะ ก็กลัวร้านไม่เปิด เอ่อ ไปรษณีย์ไม่เปิดอะไรอย่างนี้นะคะ เราเลยไม่ยังไม่ได้ส่งให้นะคะ เดี๋ยวจะ จะ จะส่ง ส่งให้ แล้วจะ อ่า แจ้งอีกทีนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ขอเข้ามานะคะ ต้นเดลีด่างเนาะ จ้ะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้อยู่นะคะ สามคนนี่แหละ ต้นนี้ชื่อว่าหางหงส์นะคะ หางหงส์ต้นนี้ เราไม่รู้ชื่อเนาะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะทุกคน ต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไร น่าจะเป็นตระกูลเศรษฐีวินสันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนกัน โห ใบไหม้หมดเลยอ่ะ ไม่รู้จะย้ายไปไว้ที่ไหน <laughs> มันยากเพราะว่ารกบ้านมากเลย อันนี้ชื่อว่าบันไดสวรรค์นะคะ บางคนก็เรียกเกลียวเงินเกลียวทองนะคะทุกคน ส่วนต้นนี้หัวใจสีม่วงนะคะ หัวใจสีม่วง ต้นนี้สวยมากเลย เจ้า วาสนาเลื้อยนะคะ กำลังเลื้อยออกมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ วาสนาเลื้อยนะคะ เราใส่กระถางสวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถ เด็ด ถ้าเขามีรากงอกอย่างนี้นะคะ เด็ดไปปักชำได้นะคะทุกคน วาสนาเลื้อย สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ว่านกาบหอยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีชมพู เส้นขอบสีชมพู สวยงาม สวยงามค่ะ สวยงาม อันนี้ลิ้นมังกรซิลเวอร์นะคะ เรากำลังขยายพันธุ์ขึ้นนะคะ เราซื้อมาต้นละสองร้อยเลยนะทุกคน ต้นแม่ อันนี้คือลูกเขานะคะ อันนี้ก็ลิ้นมังกรเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าเงินเงินเงินนะคะทุกคน เฮงเฮงรวยรวยค่ะ เสริมสิริมงคลนะคะ อันนี้ก็เศรษฐีเรือนนอกนะคะ นี่ไงต้นไม้ที่เราจะแบ่งให้นะคะ ซื้อกระถาง <laughs> ชื่อว่าลิ้นมังกรแคระนะคะทุกคน สวยงามมากเลย ลิ้นมังกรแคระ อ่า ต้นนี้นะคะทุกคนชื่อว่ากวักมรกตนะคะ คือตอนที่เราอยากได้อะ เริ่ม เริ่มศึกษาต้นไม้ใหม่ๆนะคะ ไปหาซื้อที่ร้านต้นไม้ค่ะทุกคน สองต้นแค่นี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะทุกคน อันนี้คือเราไม่รู้เลยว่าขยายพันธุ์ง่ายมาก ตัดมาปักชำแบบนี้นะคะ ตัดมาเลยค่ะ แล้วก็มีต้นใหม่งอกขึ้นมานะคะทุกคน สวยงามจริงๆค่ะ เป็นไม้มงคลน่าปลูกแล้วก็เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะนี่ เป็นไม้มงคลเสริมสิริมงคลได้ดีค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ชื่อว่าต้นมหาเศรษฐีนะคะ อันนี้ขอกับพี่สาวมา <laughs> พี่สาวซื้อที่งานเกษตร สองร้อยห้าสิบ เลยนะคะทุกคน ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ เลยนะคะ อันนี้เราก็มีพี่สาวดีนะคะ เราก็ขอพี่สาวมาค่ะ มาขยายพันธุ์นะคะ ส่วนเจ้าต้นนี้ก็คือ ครีบปลาวาฬนั่นเอง อันนี้ต้นแม่อยู่ข้างนอกนะคะ ต้นแม่ ต้นลูกอยู่ด้านในบ้านนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ชื่อว่า ว่านรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้า เขาก็เป็นตระกูลเดียวกันกับรวยไม่เลิกนะคะ ก็คือก็จะมีดอกยื่นออกมาเหมือนกัน เป็นดอก ถ้าเขาออกดอกแล้วก็จะมีโชคลาภนะคะ ขอพรได้ค่ะ อันนี้ต้นเงินไหลมานะคะทุกคน เงินไหลมา สำหรับต้นนี้นะคะ สับปะรดสี อันนี้คุณครูแม่แต้มเอามาฝากนะคะ สับปะรดสี ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ เราซื้อมาก็ เศรษฐีเงินหนานะคะทุกคน ก็หนึ่งร้อยนะคะนี่ เศรษฐีเงินหนาค่ะ อันนี้คุณครูแม่แต้มให้มานะคะ ต้นเศรษฐีรายวันค่ะ แล้วก็เปเปอร์นะคะ เปเปอร์ด่าง อ๋อ ลมแรงมากเลย แสดงว่าน้องหัก อันนี้น้องหักออกมานะคะ เราก็สามารถนำไปปักชำได้เลยนะคะ เปเปอร์ด่าง หายากแล้ว แต่สวยงามนะคะทุกคน เอาไปวางไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้ อันนี้เสริมสิริมงคลด้านการงานนะคะ การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่งนะคะทุกคน ใครยังไม่มีรีบเลยค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ต้นนี้พลูฉลุนะคะ ก็คือใบเขาจะเป็นรูๆนะคะทุกคน เราซื้อมาก็ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ขยายพันธุ์ได้ง่ายค่ะ แล้วก็ต้นมรกตหยกนะคะ หรือว่าหยกมรกตนั่นเอง จะมีใบเป็นรูปหัวใจ <laughs> สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็พาชมต้นไม้ ร้านต้นไม้แห่งความฝันของเรานั่นเอง สักวันหนึ่งเราก็จะทำ จัดร้านสวยๆนะคะ เราก็จะเปิดร้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขยายพันธุ์ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าขยายเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณย่า ก็ว่ามันเยอะเกินไปนะคะทุกคน อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปโรงเรียนกันแล้วค่ะ พาชมสวน ดอกไม้สวนต้นไม้ของเรานะคะ ก็ เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ชมได้ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ